หนูดี หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า จ้า คึดฮอดเด้อลูกเด้อ
จ้า
ช่วงนี้ไปซ่อมหลังคาให้ปู่บุญมีก่อนลูก ไปถ่ายเพิ่นมื้อเดียว กุฏิเพิ่นถืกเผาก็เลยไปทางปู่บุญมีก่อนลูก ซอยเพิ่นก่อน
จ้า
ปู่ว่า เดี๋ยวหน่อยเฮามีค่าน้ำมัน เดี๋ยวเฮาไปเที่ยวหาหนูดีเนาะหน่อย เพิ่นว่าอยู่
จ้า
ปู่เพิ่นก็อยากไปเที่ยวหาคือกันล่ะลูก
จ้า
เสียงคนแซวๆ ค่ะ เป็นจั่งใดลูก เลขเฮามั่นใจบ่ ยายมีย้ำให้โตเก่าเนาะ ยายมีก็ได้
เมื่อวานกินขนมขาไก่ดีๆ เพิ่นเฮ็ดมาเทียมเข้าร่างหนูนะจ๊ะ
โอ้ เพิ่นเห็นที่ตาโทรหาเมื่อวานนี่ว่ายายอยากคุยนำว่าให้ซื้อให้มันหวิดหนี้นกน้อยแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ถ้าหวิดหนี้นกน้อยสองคันนี่มันต้องถืกสามตัวตรงๆ พู้นแล้วเนาะลูกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถืกสามตัวตรงๆ นี่หวิดหนี้นกน้อยแท้ สองคันจอดแท้แลอยู่นี่ มื้อวานนี้ก็ดีใจนำเอฟซีเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
มื้อวานนี้ก็ได้โชคได้หมานตามๆ กันอยู่ เอฟซีเฮาก็ได้ มื้อวานนี้เข้าสองน้อยแม่นบ่ลูก มื้อวานนี้
จ้ะ
เข้าสองน้อยเนาะ มื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้บอกสินไซ มื้อนี้มีน้อยกับลาวเด้ แต่ว่าอย่าเอาสลับกันเด้อ เอาน้อยกับน้อย ลาวกับลาว เดี๋ยวแม่สิม่นสินไซเอาให้มันถืกโตอยู่
จ้ะ เมื่อวานแม่ใจดีเพิ่นว่าเพิ่นคายากงานนักเรียน เพิ่นก็เลยซื้อบ่ทันเพิ่นนะ
โอ้ คายากโรงเรียนเพิ่น
จ้ะ
โอ้ เพิ่นคือสิเสียดายเนาะ มื้อวานนี่เข้าจังๆ อีกแล้ว
จ้ะ
บัดนี้ละ บัดนี้มื้อนี้ละ มื้อนี้ละ เทิงน้อยเทิงลาวมื้อนี้
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทานาคาธิบดีสีโท วิสุทธิเทวาปูเสมิ ทุติยัมปิตัง อะหังวันทานาคาธิบดีสีโท วิสุทธิเทวาปูเสมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทานาคาธิบดีสีโท วิสุทธิเทวาปูเสมิ เมตตาตัณหาทาโพปิโยทันทะปริตตัง
ตัวเก่า ตัวเก่า
สักเก กาเม เจ จะ รูเป ริขีขะเร จะเก จันทะลิกเข วิมาเน ทีเป จันเจ จะ คาเม ตะรุวะนะหะเร เกหะวัตถุหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา ภาสิเก ตัง มุนิวะระสานัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัญทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัญทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัญทันตา
สาธุ สาธุ
ยะตะนุกุตตะกะ ยะกุนุสนุกุตตะกะปะ ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยุกุสนุคุณะคะมา ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณุสนุคุณาคะมา ยาคุณนีคะมา ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณนีคะมา อิกินตนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณุสนุคุณุตตรี ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะปะ ยุกุสนุกุตตะกะยา ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณุสนุกุตตะกะปะ ยุคนุสนุคุณุตตรี ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณุสนุกุตตะกะปะ ยุคนุสนุคุณุสนุคุณุคะยี ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะมา ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะมา ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณุสนุคุณุสนุ
สาธุ สินไส้ สาธุ
ครับผม
คิดฮอดคิดถึงเด้อสินไส้เด้อ งวดนี้เกี่ยวไว้แน่นๆ เด้อ แม่พรสิพาไปไหว้อีพ่อปู่เวียงวังใหญ่อยู่ธาตุพนมเด้อลูกเด้อ คันให้แม่พรถืกเลขพอได้เติมค่าน้ำมันได้เด้อ ให้มันเหลือ
ครับผม
จ้า สิพาไปไหว้เวียงวังอีพ่อปู่ใหญ่เฮาธาตุพนม ค่ะ มื้อนี้ก็สิขอฮานอยขอลาวฝากเอฟซีเด้อลูกเด้อ สินไส้คนโก้คนหล่อ
ครับผม ยะตะนุกุตตะกะ ยะกุนุสนุกุตตะกะปะ ยะคุณาคะยะกุนุสนุกุตตะกะปะ ยะคุณาคะละคุณาคะยะกุนุสนุคุณา ยุคนุสนุคุณุสนุคุณุตตรี ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะปะ ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยากุนุสนุคุณาคะยา ยุคนุสนุคุณุตรี ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะปะ ยุกุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณนี ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยุคนุสนุกุตตะกะปะ ยาคุณาคะยาคุณนี ขะน้อยคือเก่าแม่นบ่ครับ
จ้า เอาฮานอยคือเก่าลูก เอาฮานอยก่อน แล้วก็ขอเวียงวังอีพ่อปู่เฮาทีหลังค่ะ
ครับผม ยะตานุกุณะกะปะระคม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 ะลิกุอิสระคะยูคานุสนุกุตะกะปะอิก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 ุสนุยะกุนุสนุกุตะกะยะกุนียูคานุสนุกุตะกะยะกุนุสนุกุตะกะปะอิกุสนุกุตะกะปะยะกุนะกะยะกุนุสนุกุตะกะปะอิกินสนุกุตะกะยายูคานุสนุคุนุสนุคุนะกะยะกุนุสนุกุตะกะปะยะคุณนาคมายุกุนสนุกุตากะปายะคุณนาคมายุกุนสนุกุตากะปา ยะตนุกุตากะปาอิกินสนุกุตากะยายูคนุสนุคุนุสนุคุนุสลีคุลียูคนุสนุกุตากะปาอิกินสนุกุตากะยายูคนุสนุคุณนาคมาอิกินสนุกุตากะปายะคุณนาคยะกุนุสนุคุณนาคมายะคุณนาคยะกุนีคมาอิกินสนุกุตากะปายะคุณนาคมายุกุนสนุกุตาคปายาคุณนาคมายุกุนสนุคุนุตตะเนยูคุณยาคุณนาคมายุกุนสนุกุตาคปายาคุณนาคยาคุณนาคมายุกุนยาคุณนีคยาคุณนูสนุกุตาคปา ยาคุณนาอิกินสนุกุตาคปายาคุณนาคมายุกุนสนุกุตาคปายาคมาละคมาละคมาละคมาลียูคนุสนุกุตาคปาอิกินสนุกุตาคยายูคนุสนุคุณนาคปาอิกุนสนุกุตาคปายูคนุสนุกุตาคปาอิกินสนุกุตาคปาอิกินสนุกุตาคปายาคุณนาคยาคุณนุสนุกุตาคปายาคุณนาคยาคุณนุสนุกุตาคปายูคนุสนุคุนุสนุคุนุตนุยูคนุสลีคุลีคลียูคนุสนุกุตาคปาอิกุนสนุกุตาคปา ครับผมตาหัวหัวอันนี้ยังว่างอีปาปูเด้อ
สาธุสาธุ
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะตาสวัสดีค่ะ
ครับ
ได้
แม่จดเอาเด้อ
ค่ะ
163ครับ
ค่ะ 163
40ครับ
40อันนี้ฮานอยเนาะพ่อเนาะ
16340
16340ฮานอย รูด 6กับ 4คือเก่าบ่พ่อ
รูด 4กับรูด 6ครับ
โอ้รูด 4กับรูด 6เหมือนเดิมเนาะค่ะ แล้วก็เลขลาวเด้อพ่อ
อันนี้เลขบ้านของวังปูเด้อ
ค่ะ
639 ครับ
639
ครับ 639 56
56 639 56 นี่เลขเวียงวังอีพ่อปู่เนาะค่ะพ่อ เลขลาว รูดแล้วพ่อ
รูด 3 ก็รูด 5 เพิ่นว่าครับ
รูด 3 กับรูด 5 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอพร ขอพรนำสินไส้ให้คุณธวัฒน์นำแน่ค่ะ ขอพรให้คุณธวัฒน์กับ FC ทุกๆ ท่านค่ะ ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อสินไส้เด้อ
ผม ยะกะโนกุตตะกะยะกุโนสะโนกุตตะกะปะอิกุสะนุกุตตะกะปะอิกุสะนุกุตตะกะปะอิกุสะนุกุตตะกะยะกุโนสะนุกุนา ยุคะโนสะนุกุตตะกะปะอิกุสะนุกุตตะกะปะ ยุคะโนสะนุกุนะคะละกุนะคะยีกุนี สวัสดีเด้อครับผม ขอมนุษย์มีโชคมีชัย ให้ร่ำให้ดี ให้ร่ำให้รวย มีอยู่มีกิน อยู่ดีกินดี อยู่ดีมีแฮง สิ่งใดบ่ดี สิ่งใดร้าย สิ่งใดชั่วๆ ของมนุษย์ปัดไปหนีเปิดไกล ขอมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นนำมนุษย์เด้อครับ เจริญเจริญ ถูกเลขถูกหวยรางวัลที่ 1 ปัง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 เด้อครับผม
สาธุ สาธุ